โอ้โหดูดิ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 โอ้โห เขียดซิ่งนะครับผมบอกเลยเบ็ดกาดผิวน้ำเบอร์2นะครับอย่างงี้
ขาดเยอะครับนั่นนะ โอ้โหดูขึ้นอุ้ยโอ้โห
อุ้ย ไซส์นี้ไม่มีพลาดครับนะดู สวัสดีครับนะ พบกับผมแล้วครับน้าบอมเขียดซิ่งวันนี้หมายนะครับนนุเจอนะครับนนุบอกวันนี้ชาโดเยอะมากเลยครับวันนี้ผมจะมาใช้นี่เลยครับเบ็ดกาดผิวน้ำเบอร์2นะครับถ้าเจอใหญ่ๆต้องใช้เบอร์2เลยนะครับนะ
เบอร์12แม่เหรอ
เบอร์2เบอร์2มาดูกันครับนะนุบอกชาโดเยอะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดเลยอุ้ยเป็นไง
กัดไปแล้วครับ
เป็นไงหมายผมเป็นไงน้องบอมโอ้โหสุดยอด
หมายแรก โอ้หลุด
ว้าย ว้าย
เบรกหวานเบรกหวาน
โอ้
มัวเปิดดูดิเอาใหม่เอาใหม่
เอาเขียนให้เปล่านี่ สิ่งเลย
เบรกหวานเอาใหม่เอาใหม่
ยังสวยเลย
เฮ้ยลืมเปิดเบรก
เอานี่
โอ้โหตาม
เฮ้ยไม่กัดไม่กัดไม่กัด
นูนเลยนะนุ สุดยอดเลยอะ หมายนะนุนี่ อุ้ย
โอ้โหดูขึ้นอุ้ยโอ้โห
อุ้ย กัดไปแล้วนะนุ ดูสายดูสายโอ้โหดูดูดู
เจื้
ปึ๊ก
อโอ้ยเอาเข้าให้
ไอ้ โอ้โหอนุ โอ้ย
เอาเข้าให้ สุดยอดครับ
โอ้ย เบ็ดกาดผิวน้ำเบอร์2ครับชะโดไซส์นี้ไม่มีพลาดครับนะดู
เยี่ยม
ครับนะต่อกันเลยเมื่อกี้ให้นานุถ่ายให้นะครับมานี่ ต่ออุ้ยโอ้หมดแล้วมั้งเขียดอ่ะ โอ้ของนานุกัด ผมตีฟู่โอ้ไม่คุ้มแล้วอย่างเงี้ย มึงส่งก่อนดีมึงวัดเลยอ่ะ ส่งก่อนเอาเขียดมาตัวหนึ่งเลยส่งก่อนโอ้โหไม่เห็นวัด
อันนี้เรียบร้อย ไอ้สัตว์ ให้กูกอเร็วดูตัวเองกอดิให้กูกอมาทำเมียเลยพูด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 แหมให้กูอัดอย่างจะหลวดเลยตัวเองเหยาะมาเลยแหม ไอ้เหี้ยแก้อ๋อให้กูตีล่อแน่เลย
โอ้ อนุ
เฮ้ยเฮ้ย
อนุ
ให้เราตีล่อ
ปลาจิบตรงนี้ครับนะ กัดแล้วนะครับนะ กัดไปแล้ว
เอาป่าแล้วบอมเอา
เอามาอีกแล้วครับนะฮะ โอ้
ขาด
ขาด
บอกแล้วกูใช้เขียดมันเป็นแบบเนี้ยมันกัดเลยไอ้เหี้ย
มาครับนะมาชมกันต่อนะครับ
โอ้ ไอ้เหี้ย
เบ็ดกาดผิวน้ำเบอร์ 2นะครับนะ ล่าชะโดป๊อกกันครับวันนี้ มากันอนุใช้เหยื่อปลอมนะครับเขียดไม่ยอมใช้ครับบอกเขียดกัดแล้ว ยังเลยพี่
นี่มันต้องอย่างนี้
เฮ้ยโอ้โหไปอีกแล้วนะครับนะ ไปอีกแล้วครับโอ้โหดูสายวิ่ง โอ้โหโอ้โหแล้วก็
ขาด โอ้โหมึงวัดเอาตายเลยอ่ะ มันโดดเลยอ่ะ
โอ้โหเขียดซิ่งนะครับไอโดป๊อกวันนี้
มันโดดแล้วอ่ะมันโดดแล้วมัน ติด
เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้โอ้
อุ้ยบอมเดี๋ยวขาดมิดโอ้ไม่มิดหรอ
ย ไอ
เฮ้ยหลายสว้ยเว้ย
เขียดซิ่งนะครับผมบอกเลยเบ็ดกาดผิวน้ำเบอร์ 2นะครับอย่างนี้ ไม่พลาดนะครับ ว้า มาชมกันต่อครับนะ มาครับนะต่อดีกว่าครับเมื่อกี้เราได้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับโอ้โหจากหลังที่ขาดทำเบ็ดเสร็จแล้ว ลงไปก็กัดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนะแล้วมาดูต่อนะอุ้ยโอ้โหดูดเลยนะครับไม้แรก
ขาดอีกแล้วครับขาดอีกแล้วครับนั่นนะ นั่นนะครับ
โอ
มึงร้านจานแมนไปหาซื้อตะลงตะลิงเล็กๆมาทำมาซื้อตะกั่วมาสัก20
้
บาท
ขาดอีกแล้วครับนะ
ไป หาซื้อตะลิงเล็กๆมาออกอ่ะ
ต้องใช้สลิงแล้วนะครับผมบอกเลย
มึงดูตามมันดิมึงดูตามมันมึงดูตามมันดิ
กัดขาดไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาเหยื่อปลอมเขียดเรากัดขาดทุกไม้เลยนะครับนะเฮ้ยนี่ของนุกัดเดี๋ยวเราจะใช้นี่ครับ กบยางตีนะครับนะ
แล้วทำไมกัดนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กัดโดนแล้วครับนะ
โอ้ย โอ้โห รุนแรงมาก
ชะโดเถื่อนครับ หมายนี้หยอกเลยชะโดเถื่อนมาก
อะไรเลยทีนี้
หลังกาเกียวนะ
เฮ้ยเอาตังค์อยู่เยอะๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาไว้ หายไปเลย
โหลังกาเกียวเลยหมายนี้โหดมากครับ โดนน้อย
มัดทิ้งมานะ ติดปลาครับ
โห ชะโด กัดโหดมากครับ
โอ้โหบอมไอ้เหี้ย ดวนเลยมึงอ่ะ ตัวโดนหัวกูเลย
ถ้าเป็นเขียดนะผมบอกเลยตายหมด
มาแล้วเอามาแล้ว โอ้ โห มาก่อน
ไม่โดนครับนะมึงโตมาได้ไงเนี่ย
ก็กูโตมามันบอกกูโตมาแบบนี้เนี่ย <laughs> ถ้าโดนก็ไม่โตแล้ว
กินอะไรเนี่ยจะกินอะไรได้เดี๋ยวกัดแบบนี้
ถึงก็ต้องซื้อสลิงตกปลา อุ้ย
มันก็โหดร้ายเกินไป นะนุ <laughs> เบรกอะไรหวานเจี๊ยบขนาดนั้นน่ะ เถื่อนมากครับผมบอกเลย หมายนี้ โคตรเถื่อน เฮ้ยโหดูดินะเถื่อนไม่เถื่อนนะดูเอาเองนะครับ เฮ้ยเถื่อนกบยางตีได้ไหมนึกว่ากบยางดูดิ มีอะ เรียบร้อยจนได้ครับ โอ้ อนุเอามาจนได้ครับ
เอาแล้วติดหลังปาก
อ๋อ
เอาติดปากไหนปากไหนอ๋อ
อนุเอาจนได้ครับ นานูเพิ่งเอาขึ้นไปเมื่อกี้นะตัวหนึ่งนะ กัดทันควันเลยครับ โดนจนได้ครับนะ
อุ้ย บอมเอาแล้วครับ
โอ้โหโดนจนได้ครับตัวนี้ โอ้โห เต็มปากครับตัวนี้
ที่ลายมันออกหมดแล้วบอมเนาะ
โดนจนได้ครับตัวนี้
มันไม่ใช่เตียบแล้วมันโดเนี่ย ฮะ มันไม่ใช่เตียบมันจะโดเนี่ยเนาะ
โดนจนได้ครับ นานุ มาครับนะมาดูต่อเหยื่อในตำนานเมื่อกี้นานุพันกับนานุโอ้โหเซ็งเลยปลากำลังกัดดีๆเลย โอ้โหดูดิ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 โอ้โหเหยื่อในตำนานนะครับนะ
คลิปสวย คลิปสวยใหญ่
กัดแบบ เหยื่อในตำนานนะครับ จะเอาให้ได้สักตัวเนี่ยเหยื่อในตำนานเนี่ย ดูดินะ นานุเล่นอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กัดไม่แม่นเลยปลา เฮ้ยดูดิดูดิ เยอะมากครับ
ถ้าเป็นเขียดนะ
ดุมาก
นับศพเลย รอวัดได้เลยโอ้ยบอมที่อะไรมึง
กัดทุกไม้ครับนะ
อะไรเนี่ยเฮีย
เหยื่อในตำนาน แต่กัดไม่โดน กัดแล้วนึกว่าจะไม่กัด
จะเอาสักคลิปหนึ่งเผื่อลงเล่นมั่งนั่น ยืนตกใจเลย กูยืนใกล้ไม่ได้แล้วเฮียอะไรเนี่ย โอ้ วัดเกินไป
นี่นะครับนะเปลี่ยนจาก สายช็อคเป็นสายสลิงแล้วนะครับมาดูกัน
อ๋อเต็มที่เต็มเครื่อง
หมายแรกโดนเลยนะครับนะ
ฮะ โอ้โห เข้าไหนเข้าไหนเข้าไหน
โดนครับหมายแรกก็โดนเลยนะ
ไม้เดียวก็เสียวได้
นี่นะครับนะไม้เดียวนะผมบอกเลยเป็นกาดผิวน้ำเบอร์2ครับ
ไอ้สัตว์ของกูไปไหนหมดเลยป่ะ
เราเปลี่ยนเป็นสลิงแล้วไม่ต้องกลัวขาดแล้วนะครับตอนนี้อนุ
เดี๋ยวนะ นะตรงข้างหน้าตรงถุงถุง
ที่เดิมอะ
บอมไม่ได้ม้วนแล้วอยู่
ก็ตีลงไปมันปั๊บเลยอะ นี่นะครับมีนานาของมาตีเหยื่อปลอมกันนะครับผมใช้เขียดซิ่งเลย นี่แล้วจะกัดอีกแล้วนะครับนะ
หมด ให้กูตกให้ดิ
โดนอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่รอดนะครับนะผมบอกเลยผิวน้ำเบอร์2
เขียดมันโดด น่ะเห็นป่ะมันรอเลยนะเว้ยป่า
กัดอีกแล้วนะครับนะ ไม่กล้าวัดแรงนะครับ กัดอีกแล้วนะครับนะ มาอีกแล้วนะครับ มาครับดูนานุต่อนะครับเดี๋ยวผมมัดเบ็ดใหม่ก่อนนานุให้มัดให้ใหม่นะครับเซ็งเลย
คอยชมนะครับ
ปลาไม่กัดว่ะ เอาแล้วนะ
เรียบร้อยครับกัดแล้วครับ อุ้ยไม่ติด เฮียอะไรครับเนี่ย ลงมาต่อครับ เมื่อกี้วัดว่าวไว้ครับเอ้าโหทับมันอ่ะ
เอาเลยล่างเลย
ลากไว้แล้วติดไปแล้ว ติดเบ็ด
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาหลุดเหรอ เฮ้ย
เอา
ไม่ถูก กัดไม่ถูกเอ้า กัดไม่ถูกครับ กัดไม่ถูกกัดไม่ถูกเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวชมใหม่ ชมใหม่
เหมือนมันรอเลยอ่ะ
หลวงพ่อเขาแล้วครับ ใหญ่เงี้ยน่ะ
เล็ก
อ๋อ แล้วมางัดปิวเลยเหรอ หนูรอเขาแล้ว
เดินมาบอกด้วยเบ็ดกาดอยู่น้ำเบอร์2ร่องอ่ะ
น้องบอกต้องมาบอกคลิปบอกอะไรด้วย
นะครับเบ็ดกาดเบอร์2ครับ
กินข้าว
ไอ้น้อง แหมหน้ามีนานๆหน่อย มีเพลงด้วย
ไปทำนี้ทำขายก็ได้
ทำเองดิครับ โอ้โหไปแล้วครับ โฉไปแล้วโฉไปแล้ว พอดูปีเลย โฉซะหน่อยเจี๊ยบ หลุด เย้ ใช่กันอ่ะ โอ้โห สุดจัดว่ะ
นันโหน่งเอาอีกแล้วนะครับนันโหน่ง โชว์โชว์นี่ต้องโชว์ โหน่งบอกอะไรครับเนี่ย
หนูประมาณนี้หายเลยสัตว์
เบ็ดกาดเบอร์2เอาเรื่องนะครับ
อุ้ยกัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ยบอมของกูไว้ไม่ติดเลยเนี่ยยี่อะไรเนี่ย
โดนแล้วนะครับนะ
บอกใครอ่ะ กล้องไม่ได้ถ่ายตั้งนานแล้ว โอ้โหไม่รู้ว่าเข้าไป
ไม่มีพลาดนะครับผมบอกเลย มาครับนะวันนี้มาดูกันครับเบ็ดกาดเบอร์2ล่าชะโดนะครับวันนี้โอ้โหผมบอกเลยลังไม่เต็มไม่กลับบ้านนะครับถังเต็มก่อนนะครับดูโอ้โหดูวันนี้ อนุเอาปลาออกมาดูดิได้กี่แต้มครับเดี๋ยวนะมารับชมกันนะครับว่าวันนี้ได้กี่แต้มนะครับ
โอ้โหแล้วดู
ดูครับเต็มถังนะครับนะผมบอกเลย เต็มถังนะครับโอ้โหเบ็ดกาดผิวน้ำ เบอร์2โอ้โหนะนุล่อเต็มถังเลยครับ ผลงานวันนี้ผมกับนานุนะครับ บอกเลยถ้าถังไม่เต็มนะครับไม่กลับนะครับวันนี้
สุดจัดอะ ไปเทได้ไหม
เอาออกนั่นแหละจับโอ้โหหมดคอกอะผมบอกเลย
โอ้โห
บอกแล้วไม่อยากใช้เขียดซิ่ง
ล้างบาง
ข้างล่างเน่าหมดแล้วมั้ง
ไม่น่าหรอกพลิกแล้ว
หมายลอกใหม่นะครับนะดูหมายนะครับนี่หันไปดิเห็นไหม โหนี่นะครับนะหมายลอกใหม่เลย สุดยอดผมบอกเลยนักตกปลาเยอะมาก กี่แต้มเนี่ยนะนุ
ไม่ได้นับเลยผมนับดิล่ะ เอ้าอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมาดูนะครับกี่แต้ม20ได้ไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ตัวพอดีนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากผลงานเป็ดกาดผิวน้ำเบอร์2ไว้ด้วยนะครับนะดู
ล้างแตก